ส่วนของความเสียหายชาวบ้านก็มีเข้าบ้านชาวบ้านอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ หมู่บ้านเมื่อคืน มีหมู่สิบสาม หมู่สิบสอง หมู่สิบ หมู่สิบเอ็ด นะครับ
ประมาณกี่หลังคาเรือน
ถ้ารวมๆแล้วประมาณสัก น่าจะหลายสิบหลังคาเรือนนะครับเบื้องต้นนะครับเมื่อคืน แต่วันนี้ทางผู้นำหมู่บ้านจะเป็นท่านผู้ใหญ่ก็ดี ท่านสมาชิกอบตก็ดีกำลังออกสำรวจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าประมาณสักบ่ายๆวันนี้น่าจะรายงานยอดรวมทั้งหมดแล้วผมก็จะยอดรวมความเสียหายทั้งหมดเนี่ยส่งไปทางอำเภอทางจังหวัดต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มจะปกติแล้ว ถ้าวันนี้หรือคืนนี้ไม่มีฝนตกลงมาอีกนะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ถ้าฝนตกลงมาก็คงต้องใช้วิธีเดิม ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเราได้ เราผมออกหนังสือคำสั่งไปให้ท่านปลัด ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยมาเข้าเวรที่อบตเพื่อช่วยชาวบ้านขนย้าย แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่จากกู้ภัยของจังหวัดนครนายกหลายๆหน่วยเข้ามาช่วยเหลือแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
สี่ ครับนายกครับกรณีที่น้ำไหลเข้าไปในท้องนาพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับทางอบตมีการช่วยเหลือหรือเยียวยาไงบ้างไหมครับ
อ๋อ คือถ้าเรื่องเข้าน้ำท่วมนาท่วมเรื่องสวนไร่นาเนี่ย มันจะเป็นของทางทางเกษตรนะครับ ทางเกษตร โดยอำนาจหน้าที่ของทางอบตเนี่ยให้ความช่วยเหลือเรื่องพืชผลทางเกษตรไม่ได้ เดี๋ยวมีข้อจำกัดนะครับ แต่เราก็รับเป็นหน่วยงานที่ประสานให้ คือเรื่องทุกเรื่องใครเสียหายนากี่ไร่ สวนมีอะไรเสียหายมั่ง มันก็มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยบางส่วน เราก็ให้แจ้งเรื่องมาทั้งหมด แล้วเราก็ให้ทางเจ้าที่เรากระจายไปตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ดำเนินการแล้วครับ
วันนี้ได้มีการประชุมพูดคุยกับทางจังหวัดบ้างไหมครับ
อ๋อ เมื่อเช้าผมหารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายอำเภอเมืองนะครับ ทางโทรศัพท์ เพราะว่าตอนนี้ก็คาดว่าน้ำน่าจะไปตำบลอื่นแล้ว ตัวท่านผู้ว่าเองก็น่าจะไปในพื้นที่อื่น แต่ผมเรียนเบื้องต้นแล้วว่าสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่เกิดน้ำป่าไหลหลากที่ไหลไม่ทันเพราะอะไร ก็อย่างที่เรียนมาแล้วเบื้องต้นคือปัญหาช่องสปริงเวย์ของอ่างน้ำสายทองกับ ต้นต้นน้ำคือคลองห้วยทรายครับ